ฮัลโหล อยู่ไหนวะ มึงดูเวลาที่กี่โมงแล้ว เร็วๆเลย อยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวมาก แค่นี้นะ
เจ็บอ่ะแกนี่เจ็บอ่ะ
เฮ้ยรอนานไหม
ไม่นานมั้ง
ขอโทษพอดีรถติด
รถไม่ติดมึงก็คงมาไม่ได้หรอก
มาได้ขอโทษจริง
ไปอ่ะ ฉันเคยกินบ่อยประจำคนเยอะจัง อร่อย มีน้ำตกด้วย มีหลายอย่าง ไปกันไป หลายอย่างค่ะน้ำจิ้มอร่อย
เฮ้ยเรานานว่าโทษทีติดธุระ
ไปเดินห้างมากูเลยมาสายขอโทษ
โทษทีนะ
นานมากอะ
โอ้ย
เออแล้วไอ้แบงค์ไปไหนอะ
อ๋อ มันไปเอางานนะดิ อาจารย์โทรมาตามอ่ะ ไม่มีใครไปเอา
อ้าวงานอะไรวะ
เออ
ไม่รู้อ่ะ อาจารย์อาจารย์ยังจำชื่ออาจารย์ไม่ได้เลย
เออเออปล่อยแม่งเถอะปล่อยแม่งเถอะ ไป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  แกนี่นี่นี่
กินอะไรกันย่างกับพวกแก
อี
ลูกน่ารักว่ะ
อืม อุ้ย
นี่นี่นี่อยากวันนั้นเว้ยไปเห็นชุดมาเว้ยจะซื้อมาให้มันใส่อยู่แก
บ้าจะลอกเรียกอะไรใส่ชุด
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิง
อี
หิวน้ำมาพูดมากจะมีน้ำมะ
มีมีมีอุ้ยน้ำหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังเหลือครึ่งขวดอยู่เลยเผลอเปิดป่ะทำไมหมดไวจังวะ
หกมั้งแก เออ
เกี่ยวกับ
แล้วทำไมน้ำมันหมดง่ายวะ
ก็คนมันกินมันก็เลยหมดดิ
กวนตี
การที่น้ำหมดไวเกิดจากการระเหยของน้ำเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีผลกระทบต่อเนื่องมาจากภาวะเรือนกระจก เลยทำให้โลกร้อนมากขึ้นน้ำก็เลยระเหยมากขึ้น
เฮ้ยแก เนี่ยข้าไปเที่ยวมานะเว้ยฝรั่งเยอะมากอ่ะ
ที่ไหนวะ
พัทยาดิ
เฮ้ยเราไปเหมือนกันเยอะเว้ยมีแต่คนหล่อๆแกไปไหม
อืม เออแล้ว
ไปดิโห
แล้ว
ไปปะ
พัทยาแค่นี้เอง
แกหมูใครไม่อยากข้างงงมากเลยอ่ะฝรั่งเข้ามาทำอะไรกันแบบในประเทศไทยเยอะแยะเลยอ่ะ
ก็มาเที่ยวดิวะจะให้มาทำอะไรใช่ไหม
เออ
จะให้มาอื้อหือ
ที่ชาวต่างชาติเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยมากขึ้นอ่ะเนื่องจากภายในอีกสามปีอ่ะระบบอาเซียนอ่ะจะมีบทบาทที่เพิ่มมากขึ้นชาวต่างชาติก็เลยต้องเข้ามาทำการค้าขายกับประเทศเราเพิ่มมากขึ้น
เฮ้ยอาเซียนมันคืออะไร
บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้อาเซียนมาจากไหน
แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา
บางคนเขาก็เรียกเอเชียน
เฮ้ย บางคนเขาก็เรียกอาชา
เฮ้ย
บางคนเขาก็เรียกอาเซียน
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เออ
อ้าวเหรอ นี่เป็นไรวะหน้าบึ้งบึ้ง
อาจารย์ที่สั่งงานมาเนี่ยไม่รู้ทำได้ไหม
งานอะไรวะ
อาเซียนไง
อาเซียนอีกแล้วน่าเบื่อว่ะ
อาเซียนคืออะไร
หาคำตอบ
ของพี่เขานะเว้ยอาเซียนอ่ะคือชาวต่างชาติก็เข้ามาในประเทศไทยนั่นแหละ
นั่นแหละ
น่าจะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่า
มาเที่ยวว่าวะ
อาจเป็นไปได้
เที่ยวเล่นเฉยๆเนาะเออ
มานอนตากแดด
เออใช่แบบ
มาเที่ยวเฉยๆมั้ง
เขาต้องมีเหตุผลสิ
จะเหตุผลอะไรล่ะ
เหตุผลอะไรอ่ะเออ
สาวไทยแบบ
อยากรู้ป่ะ
สวยนะ
อยากรู้กันป่ะ
โอ้โห
เฮ้ย มันเจอไอ้นี่ไปละมั้ง
เออ
นี่พวกเธอไร้สาระกันพอหรือยัง จะบอกให้นะว่าอาเซียนคืออะไร
อะไรใช่ที่โดนผู้หญิงเนี่ย
การจัดตั้งอาเซียน อาเซียนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศ สองห้าหนึ่งสาม อันเป็นผลจากการประชุมที่กรุงเทพ โดยสมาชิกก่อตั้งของสมาคมมี ห้า ประเทศ ได้แก่ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ได้ลงนามในปฏิญากรุงเทพ แสดงเจตนารมณ์ที่จะร่วมกันและจำนวนสมาชิกจะคงอยู่เท่านี้มาอีก สิบเจ็ด ปี ในวันที่ แปด มกราคม สองห้าสองเจ็ด บรูไนดารุสลาม จึงเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกประเทศที่ หก และจากนั้นเวียดนามได้เข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าสามแปด ลาวและพม่าเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าสี่ศูนย์ กัมพูชาเมื่อ สามสิบ เมษายน สองห้าสี่สอง รวม สิบ ประเทศ ปัจจุบันอาเซียนมีประชากรรวม ห้าร้อยสาม ล้านคน เมื่อแรกนั้นประเทศสมาชิกก่อตั้งเจตนารมณ์ว่ามีความประสงค์ในอาเซียนเป็นเวทีความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคและเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันในประเทศที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันด้านเศรษฐกิจ แต่ในข้อเท็จจริงแล้วอาเซียนมีการดำเนินการเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ
มันจะใช่เหรอวะ
ไม่แน่ใจ
เออ นั่นดิ ใช่เหรอวะ
น่าจะใช่ละมั้ง
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก็รู้
แล้วมันจริงปะวะ
จริงจริง
จริง
ถูกอย่างพี่แวนเขาบอกอะอาเซียนเข้ามาตั้งนานแล้ว รู้จักไหมอาเซียนอะหมายความว่าไง วันๆนะเอาแต่เล่น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ บี บี สนใจบ้างไหมข่าวสารบ้านเมืองอะทีวีเปิดดูบ้างหนังสือพิมพ์อะหยิบขึ้นมาอ่านบ้าง ฮะ รู้เรื่องปะเนี่ย
สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโด
เออพี่ ลองเปลี่ยนจากการหยิบเครื่องสำอางขึ้นมาแต่งหน้า เปลี่ยนมาเป็นหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเนี่ยจะมีสาระกว่านี้ไหม แล้วไอ้หน้า เฟซบุ๊ก เนี่ย ปิดไปเถอะสนใจทำไมข่าวสารชาวบ้านอะหันมาสนใจข่าวสารบ้านเมืองดีกว่า
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนร่วงฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน
Really?
อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียง